วันนี้เราจะมาขจัดคราบราที่ปลอกหมอนกันนะคะ ลูกค้า คราบราเต็มเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งใบเลยนะคะ เราจะใช้นะคะ คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว1ส่วนไฮเตอร์มาเลครึ่งส่วนพอนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเป็นผ้าสี ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราขจัดไปแล้วเนี่ย สีมันจะซีดหรือว่ามันจะไม่ใช่สีเดิมอะค่ะ ถ้าเราใส่เยอะๆ ถ้าไม่ออกเราค่อยๆเพิ่มมาเลได้นะคะ ลูกค้า เราต้องใช้มาเลขจัดคราบรานะคะ เพราะว่ามันจะฆ่าเชื้อโรคเชื้อราได้ดี มันจะได้ไม่กลับมาอีกนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราจะมาให้ดูผลงานอีกรอบนะคะ ลูกค้า น้ำแค่พอท่วมผ้าพอไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้คู่เก่งแช่ซักขจัดคราบหมอนที่ขึ้นรานะคะ ลูกค้า เป็นผ้าสีด้วยนะคะ เราใส่มาเลน้อยๆค่อยๆเพิ่มนะคะ ลูกค้าราออกหมดเลยนะคะ สีก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ เราใส่น้อยๆก่อนค่อยๆเพิ่มกับผ้าสีนะคะ มาเลใส่น้อยๆค่อยๆเพิ่ม ดูสีน้ำนะคะ ที่ขจัดออกมาเห็นไหมคะ คราบที่เป็นคราบไขมันที่ติดที่หมอน แล้วก็คราบสกปรกคราบราโดนขจัดออกมาน้ำเป็นสีนี้เลยนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ